ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2564 ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาว Nongluck Chanpan ข้าราชการครู วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ปัจจุบันเป็นครูโรงเรียนอนุบาลศรีวนาไลย สังกัดเทศบาลตำบลอุบล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติส่วนตัว บรรจุรับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลอุบล สังกัดเทศบาลตำบลอุบล ภูมิลำเนาเกิด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านทูนน้อยหนองจานวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานี ระดับมัธยมปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนโปลิเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เอกการศึกษาปฐมวัย ภาระงานสอนใน 1 วันประกอบด้วยการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการทั้ง 6 กิจกรรมในระดับชั้นอนุบาล 3 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. จัดประสบการณ์การเรียนรู้ 2. จัดอบรมสั่งสอนและจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน 3. ปฏิบัติงานวิชาการ 4. ปฏิบัติงานธุรการ แผนและงบประมาณ งานบุคลากรและงานอาคารสถานที่ 5. ปฏิบัติงานกิจการนักเรียนและงานความสัมพันธ์กับชุมชน 6. ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 7. ปฏิบัติงานความร่วมมือกับเครือข่ายการพัฒนาเด็กปฐมวัย 8. ทำนุบำรุงส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 9. ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ภาระงานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 ครูเวรประจำวัน ตรวจเวรนอกเวลาราชการ เจ้าหน้าที่พัสดุศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลอุบล ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามคำสั่งของโรงเรียน และผู้บังคับบัญชามอบหมาย การประเมินด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามวินัยข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด แต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ประพฤติตนต่อผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะและเสียสละต่อส่วนรวม มีคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานที่สำคัญ บนพื้นฐานของความเป็นครู 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณแนววิชาชีพครู ที่สอนให้ผู้ประกอบวิชาชีพ ปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญา ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลัก3ประการคือ ความพอประมาณ การมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เห็นคุณค่าความสำเร็จของความพอเพียง โดยสอดแทรกในการเรียนการสอน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามในวิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม มีจิตใจทุ่มเทให้ศิษย์เต็มที่คือ 1. สอนให้เต็มหลักสูตร 2. สอนให้เต็มเวลา 3. สอนด้วยความเต็มใจ 4. สอนให้เต็มความสามารถ จิตสำนึกรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงบทบาทในหน้าที่ครู โดยปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน การประเมินด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และวิเคราะห์หลักสูตร แผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน และจัดทำรายงานผลการเรียนของผู้เรียน มีการจัดทำสื่อการเรียนให้สอดคล้องและตรงกับการจัดประสบการณ์ต่อผู้เรียน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมและรักษาสภาพแวดล้อมภายในและนอกห้องเรียน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน และตรวจสุขอนามัยความเรียบร้อยของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้หมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อให้รู้เท่าทันคนอื่น รู้เท่าทันโลก มีความประพฤติและการแสดงออกทางวาจา อารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุมานะ มีความอุตสาหะทุ่มเทให้กับการทำงาน เช่น เข้าร่วมอบรมตามหลักสูตรต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น มีระบบบริหารจัดการงานที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ มีภาวะผู้นำที่ดี 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเต็มความสามารถ อุทิศเวลาส่วนตนให้แก่ราชการ สุภาพเรียบร้อย รักษาสามัคคีระหว่างข้าราชการ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ราชการ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนที่ดี ถูกต้องและเหมาะสม และประยุกต์เอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ มีการจัดทำสื่อการเรียน เช่น ช่อง YouTube เว็บไซต์ สื่อออนไลน์ ช่วยในการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มสำหรับครูผู้ช่วย ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ยีราฟคอยาว ยาวยาว ยีราฟตัวยาว ยาวยาว ยีราฟขายาว ยาวยาว เราสูงสูง
มีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน